สวัสดีครับกับผมนายชยุทธ อบกลิ่นจันทร์ เป็นครูโรงเรียนจากโรงเรียนวัดทับเพียรสายอุทิศ รับราชการ 6 ปี นะครับ สอนในรายวิชา ศิลปะ นะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ วิชาดนตรี แล้วก็จะสอนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการ เน้นเรื่องของการปฏิบัติ นะครับเป็นการปฏิบัติขลุ่ยรีคอร์เดอร์ นะครับซึ่งจะสอนให้กับนักเรียน ในการ เน้นในเรื่องของการเป่าให้ถูก สัญลักษณ์ของตัวโน้ตก็คือ4จังหวะนะครับโน้ตตัวกลม4จังหวะโน้ตตัวขาว2จังหวะแล้วก็โน้ตตัวดำ นะครับแล้วก็เด็กสามารถออกเสียงโน้ตได้อย่างถูกต้องตาม สัญลักษณ์ของตัวโน้ต นะครับก็คือการไล่เสียงขึ้นแล้วก็เสียงลง นะครับก็จะเน้นในเรื่องของ หลักๆก็คือตามแผนการสอนก็คือ เน้นในเรื่องของ การ ปฏิบัติลงมือปฏิบัติ จริงเด็กจะได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่ ไม่น่าเบื่อนะครับก็จะ เน้นการเป่านะครับการเคาะ จังหวะด้วยนะให้เป่าให้ตรงจังหวะที่เคาะนะครับก็จะมีเรื่องของสัดส่วนเข้าไปให้เด็กได้สนุกสนานในเรื่องของตัวโน้ตที่เขาปฏิบัติใน ขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว สภาพปัญหาในการปฏิบัตินะครับเด็กก็จะอาจจะมีการขาดสมาธิไปบ้างนะก็จะ อาจจะ บางคนก็เอาใจใส่บางคนก็อาจจะไม่เอาใจใส่แต่เด็กทุกคนก็จะให้ความสนใจเป็นอย่างดีนะครับในสภาพโดยรวมของการปฏิบัติ ในเรื่องของห้องเรียนแล้วก็จะมีสื่อการสอนที่สามารถให้เด็กได้ เรียนรู้นะครับบางทีก็ เรียนขลุ่ยก็สามารถเป่าให้ตรงโน้ตถ้าไม่ตรงก็สามารถที่จะกดเสียงให้นักเรียนได้ฟังด้วยเพื่อเทียบเสียงในการเป่าว่านักเรียนเป่าถูกไหมนะครับก็จะมีการทดสอบนะหลัง ก็เป็นขั้นตอนในการปฏิบัติถ้า ในการสรุปในแต่ละครั้งในการปฏิบัติก็ จะเน้นไปในเรื่องของ การให้เด็กได้ทดสอบในสิ่งที่เขาได้ทำก็คือปฏิบัติเลยนะครับปฏิบัติจริงเลยเน้นตามที่ตามแผนที่ การสอนที่วางไว้นะครับก็ ดีอาจจะเด็กนักเรียนที่เจอนะครับสภาพปัญหาก็อาจจะเป่าไม่ตรงจังหวะบ้างเป่าไม่ถูกตัวโน้ตบ้างแต่ก็ได้ให้ย้ำคิดย้ำทำเรื่อยๆปฏิบัติเรื่อยๆให้เกิดทักษะนะครับ เพื่อจะนะครับการสอนขลุ่ยรีคอร์เดอร์เนี่ยนะครับที่เลือกในการสอนแล้วการ สอนกับเด็กป.2 เพื่อจะให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะ เป็นแรงกระตุ้นในการที่จะเข้าไปปฏิบัติเครื่องดนตรีสากลนะครับซึ่งโรงเรียนวัดตะเพียนใสอุทิศเนี่ยก็จะมีเครื่องดนตรีสากลเป็นเครื่องเป่าวงโยธวาทิตอยู่ด้วยนะครับเพื่อจะให้เกิด เขาเรียกเด็กที่จะเอาใจใส่ต่อยอดได้ในเรื่องของการเป่าเครื่องดนตรีครับก็จะเน้นวางรากฐานของขลุ่ยรีคอร์เดอร์ไว้เป็นระยะเวลาในการให้เด็กได้ปฏิบัติได้เรียน นะครับท้ายที่สุดในคลิปนี้นะครับผม ก็จะนะครับ เน้นนะครับเน้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เด็กได้ต่อยอด ในทักษะในวิชาดนตรีนะครับไม่ให้ จำเจแล้วก็ไม่ให้น่าเบื่อในเรื่องของวิชาดนตรี นะครับก็จะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ให้ในแต่ละรายชั่วโมงไป นะครับตามแผนการสอนที่วางไว้ของ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นะครับ ผมก็แค่นี้นะครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับที่ทำการประเมินนะครับขอบคุณครับ